สวัสดีค่ะ มาเจอกับแป้งใน corner ใหม่นะคะ Kirari Talk ค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ ทุกๆวันที่ 1 นะคะ ก็ในคลิป Kirari Talk เนี่ยจะเป็น corner ที่เรียกว่ารวมเอา request ของสาวๆก็แล้วกันนะคะ ที่แบบอยากให้สอนภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็อยากจะพูดถึงความสวยความงามด้วย ก็เลยเอามาชนกันซะเลยนะคะว่าเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ หรือว่าอะไรที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่น และก็สอนภาษาญี่ปุ่นไปในคลิปด้วยนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆ ให้ทุกคนนะคะได้สามารถจำหรือว่าคุ้นเคยกับคำศัพท์เหล่านี้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะสำหรับในคลิปแรกนี้นะคะ พิเศษแน่นอนนะคะ เพราะว่าคิดแล้วคิดอีกว่าเอ๊ะจะนำเสนออะไรดีนะคะ ในคลิปแรกนะคะ และก็ออกมาเป็นไอเดียนี้ค่ะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงร้านขายยากันค่ะ เพราะว่าร้านขายยาเนี่ยใครที่ไปญี่ปุ่นต้องไปร้านขายยานะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่มีอยู่ในร้านขายยาได้ใช้แน่นอนค่ะสำหรับคำแรกเลยนะคะคำว่าร้านขายยาเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกอยู่2คำ คำแรกคือคุจิริยะ คุจิริยะนะคะคำที่2อีกคำหนึ่งเป็นคำทับศัพท์เลยนั่นก็คือโดรากุสโตโดรากุสโตนะคะก็คือมาจากคำว่า drugstore นั่นเองค่ะเขาจะใช้กันอยู่แค่2คำนี้เนาะทีนี้เนี่ยสำหรับคนไทยไปญี่ปุ่นนะคะก็จะเข้าแต่ร้านขายยาเข้าไปซื้ออะไรหลายคนที่ยังไม่เคยไปประเทศญี่ปุ่นเนาะร้านขายยาที่ญี่ปุ่นไม่เหมือนเมืองไทยนะคะเพราะว่าร้านขายยาที่ญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากจะขายยาแล้วนะคะก็จะมีเครื่องสำอาง supplement พวกวิตามินอะไรต่างๆนะคะสำหรับคนไทยไปญี่ปุ่นมักจะคุ้นเคยกับร้านเหลืองหรือว่าร้านมัตสึโมโตะคิโยชิสำหรับร้านมัตสึโมโตะคิโยชินะคะเราจะเรียกสั้นๆว่ามัตสึคิโยนะคะมัตสึโมโตะคิโยชิหรือมัตสึคิโยค่ะมาที่คำถามกันบ้างมีหลายคนอยากรู้มากเลยว่าเฮ้ยในไทยอ่ะโอเคร้านเหลืองดังอ่ะแต่ว่าสำหรับคนญี่ปุ่นเองแล้วเนี่ยร้านไหนดังที่สุด เดากันออกไหมมาวัดกันที่ยอดขายกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับร้านที่ขายดีอันดับที่1ในญี่ปุ่นนั่นก็คือร้านมัตสึคิโยค่ะ <laughs> นั่นคือร้านเหลืองของพวกเรานั่นเองนะคะมัตสึโมโตะคิโยชิขายดีอันดับที่1ทั้งนี้เนี่ยจุดเด่นของร้านมัตสึคิโยนะคะนั่นคือ location location แล้วก็ location เท่านั้นเลยค่ะคือร้านมัตสึคิโยนะคะไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่หน้าสถานีดังๆที่สถานีไหนนะคะก็จะเจอร้านนี้นะคะเพราะฉะนั้น location ของเขาคือหัวใจในการค้าขายของเขาเลยค่ะคือของในร้านเนี่ยโอเคมันแล้วแต่ร้านนะว่าจะร้านเล็กร้านใหญ่แต่ location ต้องดีเลิศแน่นอนและร้านนี้มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเป็นผู้นำทางด้านการโกยรายได้จากทางชาวต่างชาตินะคะเพราะว่าเขาจะมีเคาน์เตอร์ที่แบบ support คนต่างชาติโดยเฉพาะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษนะคะบางสาขามีภาษาไทยด้วยนะคะก็เป็นร้านแบบแรกๆที่แบบทำ corner นี้ขึ้นมาแล้วก็ คนต่างชาติก็แห่กันไปซื้อโดยเฉพาะคนจีนนะคะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ที่แบบเป็น tax free แบบรองรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ทำไมถึงขายดีเป็นยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะคะ อันดับที่2เนี่ยคนไทยก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือร้านซันดรักค่ะซันดรักในภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกกันว่าซันโตรักุ ซันโตรักุ ซันดรักเนี่ยจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าเขาจะมีคนที่คอยปรึกษา อย่างเช่นเรื่องปัญหาผิว เครื่องสำอางอะไรต่างๆ จะมีทั้งเฉพาะแบรนด์ แล้วก็เป็นคนกลางที่แบบไม่เกี่ยงแบรนด์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แบบเอ้ยไม่รู้จะซื้ออะไรดีนะคะ โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนะ เขาก็จะเดินเข้าซันดรัก เพราะว่าจะมีคนที่คอยให้คำปรึกษาเขาพวกนี้แหละค่ะ แล้วก็ซันดรักเนี่ยก็จะมีจุดเด่นอีกอย่างนึงคือว่าร้านเขาจะค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือหลากหลายสาขาเนี่ยจะแบบมี 2-3 ชั้นเลยนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราไปนั่นเองค่ะ อันดับที่ 3 ร้านนี้ก็มีสาขาในเมืองไทยด้วย นั่นก็คือซึรุฮะค่ะซึรุฮะคนญี่ปุ่นก็เรียกตรงตัวกันเลยว่าซึรุฮะนะคะ ร้านซึรุฮะเนี่ยโดดเด่นที่ตรงไหนซึรุฮะมี product เป็นของตัวเอง หรือว่าจะเรียกว่าเป็น private brand นะคะ private brand ของทางซึรุฮะมีหลากหลายแบรนด์มากเลยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ที่สำคัญใช้ดีด้วยในหลาย ๆ ยี่ห้อนะ ทั้งนี้นะคะก็ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยที่อยากจะใช้แบรนด์ที่แบบเฮ้ยมั่นใจว่าแบบมีโรงงานที่ดี มีคุณภาพแต่ราคาไม่แพงเขาก็จะเลือกเดินเข้าไปซึรุฮะเพื่อซื้อพวก private brand พวกนี้ นอกจาก private brand ที่เป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านมาจากฮอกไกโดใช่ไหมร้านที่มาจากฮอกไกโดเขาก็จะแบบเน้นความใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็สาขาก็จะแบบมีตามต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ก็จะเน้นกันคนละแบบนะคะ ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันว่าร้านไหนเนี่ยที่มีสาขาเยอะที่สุดในญี่ปุ่น แน่นอนหนีไม่พ้นนะคะ อันดับหนึ่งก็คือมัตสึคิโยค่ะ มีประมาณ 1,500 กว่าสาขาเลยนะคะ อันดับที่ 2 นั่นก็คือซึรุฮะค่ะ เขามีมากกว่า 1,400 สาขา นั่นก็หมายถึงว่ามีสาขาน้อยกว่าอันดับหนึ่งคือมัตสึโมโตะแค่แบบประมาณ100กว่าสาขาเท่านั้นเองนะ ต่อไปอันดับที่ 3 ร้านนี้เนี่ยคนไทยอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหูนะคะ นั่นคือร้านโคโคคาระไฟนะคะโคโคคาระไฟมีคำศัพท์ที่น่ารู้ 3 คำโคโคมาจากคำว่าโคโคโรโคโคโรก็คือหัวใจนะคะโคโคโรนะคะคาระ คาราดะนะคะคำว่าคาราดะแปลว่าร่างกายนะคะ ส่วนคำว่าไฟเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมาจากคำว่าเกงกินะคะ เกงกิคือแข็งแรงสบายดีนะคะ3คำนี้ก็เลยกลายมาเป็นชื่อร้านว่าโคโคคาราไฟแต่พูด3คำนี้เนี่ยแบบเฮ้ยคนญี่ปุ่นเองก็จะแบบร้านอะไรอ่ะ คือจริงๆเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อร้านค่ะประมาณปี 2013 ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะพวกเราเนี่ยจะรู้จักกันในนามร้านเซโจ เซโจเนี่ยค่อนข้างดังพอสมควรเลย แต่ว่าอาจจะสู้แบบเหมือนตัว top ๆไม่ได้ เขาก็เลยไปจับมือกับร้านขายยาอื่นๆ เปิดมาเป็นโคโคคาราไฟนั่นเองค่ะคำถามถัดไปคิดว่าหลายคนคงน่าจะอยากรู้นะว่า เอ้ยแล้วร้านไหนมันขายถูกสุดอ่ะ คือจะดังไม่ดังไม่สนใจร้านไหนขายถูกสุด คำตอบที่ถูกต้องไม่มีค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่จริงๆ คือสมมุติเราเดินเข้าไปที่พื้นที่พื้นที่หนึ่ง แล้วมันมีแบบหลายๆร้านที่เป็นร้านขายยาแบบเปิดประจันกัน ตรงนั้นรับรองว่าไม่ว่าจะเข้าร้านไหนคุณได้ร้านที่แบบขายของถูกแน่นอน เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันกันเองนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปในโซนที่แบบไม่ค่อยมีร้านขายยา แล้วเขาตั้งโดดๆอยู่เจ้าเดียวอะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีโปรโมชั่นอะไรลองสังเกตดูสิ ของที่ได้ก็จะเป็นราคาแบบทั่วไปอะไรเงี้ยไม่ได้มีส่วนลดอะไรค่ะ แต่ถ้าถามนะคะในความรู้สึกเนี่ยว่าเฮ้ยมัตสึคิโยซันรักซึรุฮะโคโคคาราไฟร้านไหนที่แบบราคาถูกสุด จริงๆแล้วอะ มัตสึคิโยเนี่ยตัดทิ้งเลยนะ ไม่ได้ถูกกว่าชาวบ้านเลย ร้านเหลือง <laughs> ร้านเหลืองไม่ได้ถูกกว่าชาวบ้านเลยแต่ทำเลมันดีนี่ยอมรับนะคะ แล้วก็ มัตสึคิโยมีเรื่อง point เรื่องอะไรด้วยก็แบบใครมีบัตรอะไรเงี้ยก็แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้บัตรหรอกเพราะว่าเราทำ tax free นะคะ ร้านที่รู้สึกว่าแบบถูกสุดน่าจะเป็นซันดรักรู้สึกว่าเข้าไปแล้ว image ว่าแบบซันดรักมันแบบเฮ้ยมันลดเยอะอะมันชอบมีโปรโมชั่นลดนิดๆหน่อยๆหรือว่าบางอย่างก็แบบลด 35% ลด 30% พวกโคเซ่เนี่ยโดนประจำนะคะ ก็เลยจะมีความรู้สึกว่าซันดรักมันเหมือนมันจะถูกกว่านะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นเนี่ยแหละ ของแบบของชิ้นเดียวกันอะแต่ว่าต่างพื้นที่กันราคาก็ต่างนะคะนี่ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะ ก็ซื้อๆไปเถอะนะคะ เอาล่ะ ปิดท้ายคลิปนะคะ ขอนำเสนอ 3 ประโยคละกัน 3 ประโยคนี้ได้ใช้แน่นอนนะคะ เวลาไปญี่ปุ่น สมมติเราเดินเข้าไปเราจะถามว่าอันเนี้ยมีไหมคะ หรือว่า ใช้สมาร์ทโฟนของเราเปิดรูปให้ดู มีไหมคะ จำไว้เลยนะคะว่า ตืดๆอาริมัสกะ อาริมัสกะจำสั้นๆง่ายๆ ไม่ต้องไปจำประโยคยาวนะคะ อาริมัสกะ มีไหมคะ นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติอยากรู้ว่า แล้วราคาเท่าไหร่นะคะ อิคุระเดสกะ อิคุระเดสกะ ถัดไปประโยคสุดท้ายจำแม่นๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ใช้ทุกร้านทุกห้างแน่นอนนะคะ เดินเข้าไปเลย ถามเขาก่อนเลยว่า 免税できますか免税できますか คำนี้แปลว่าทำ tax free ได้ไหมคะ ถ้าทำไม่ได้ดิฉันจะได้ไม่ซื้อนะคะ อันนี้ก็เป็น 3 ประโยคที่ฝากเอาไว้นะคะ ลองนำไปจำดู เพราะว่าเป็นประโยคพยายามคัดประโยคสั้นๆมานะคะ ให้จำกันได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ลองนำไปใช้กันที่ญี่ปุ่นดูนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรกไงฝากไว้ด้วยนะคะ ใครอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นพร้อมแบบ topic ดีๆ มีความรู้ดีๆนะคะ เจอกันได้ทุกวันที่ 1 ของทุกเดือนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ